วันนี้เรามาคุยกันเรื่องระยะเวลาในการรับประกัน สวัสดีครับพบกับผมตาวกับลดปวดกบาลงานก่อสร้างนะครับแล้วก็ แตะอ่างนะจ๊ะ ผมเพิ่งกลับมาจากทะเลนะครับก็จะค้ำๆหน่อย วันนี้ผมมากับเสื้อสีเหลืองนะครับเนื่องจากว่าเป็นวันเป็นช่วงสิบสามตุลานะครับผมก็มักจะใส่อย่างนี้อยู่แล้ว นะครับ ก็เป็นวันเศร้าๆของพวกเราชาวไทยอีกวันหนึ่งเนาะเข้าเรื่องเนาะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องระยะเวลาในการรับประกันนะครับ แต่ ผมพูด ในเชิง background พื้นฐานทั่วๆไปก่อนการรับประกันเนี่ย ขึ้นอยู่กับมันไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับแต่มันมีธรรมเนียมปฏิบัติอยู่แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้ว่าจ้างนะครับแล้วก็ผู้รับจ้างที่จะต้องคุยต้องตกลงกันตั้งแต่แรกถ้ารับประกันนานผู้รับจ้างก็ต้องเผื่อเงินเยอะถ้ารับประกันสั้นผู้รับจ้างก็อาจจะเผื่อเงินน้อยน้อยลงหน่อยเพื่อให้คอสในการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยมันลดลง ประมาณนี้คราวนี้ผมจะคุยสามประเด็นนะครับเรื่องระยะเวลาในการรับประกันนะครับของในวงการก่อสร้างเนาะ แล้วก็เรื่องการหักตัวค่ารับประกันออกจากงานนะครับเพื่อเอาไว้เป็นตัวประกันนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือในชีวิตจริงๆของผมเนี่ยผมมีแนวทางปฏิบัติยังไงนะครับ เมื่อเป็นผู้รับจ้างนะครับ หรือเมื่อจ้างช่างชุดต่างๆมาทำงานด้วยกันนะครับมาหัวข้อแรกก่อนเนาะหัวข้อแรกก็คือเรื่องของระยะเวลาในการรับประกัน หัวข้อนี้ผมต้องขอแยกเรื่องโครงสร้างออกมานะครับมันจะมีโครงสร้างงานระบบงานสถาปัตย์นะครับงานระบบงานสถาปัตย์เนี่ยเป็นก้อนเดียวกันโครงสร้างนี่ผมแยกออกมานะครับแล้วก็ผมจะเลสประเด็นบางบางประเด็นขึ้นมาให้เห็นโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยงานโครงสร้างที่เราทำกันอยู่ในวงการเนี่ยนะครับผมเห็นอย่างมากที่สุดเนี่ยรับการโครงสร้างเนี่ยก็จะประมาณห้าปีนะครับ ใครเคยเจอสิบปีหรือยี่สิบปีก็ทิ้งเอาไว้หน่อยแล้วกันเนาะว่าโครงการไหนเป็นของเจ้าไหนก็ประดับความรู้นะครับแบ่งแบ่งปันกันแต่ที่ผมเคยเจอเห็นตามโฆษณาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณห้าปี คราวนี้รับประกันโครงสร้างเนี่ยนะครับ มันก็รับประกันเรื่องทรุดเนาะ แตกร้าวนะครับแต่จริงๆแตกร้าวเนี่ย ต้องแยกประเด็นอีก ถ้าแตกร้าวผนังแตกร้าวพื้นบางทีมันก็มาจากงานสถาปัตยกรรมได้เหมือนกัน แต่บางทีมันมาจากโครงสร้างแล้วกระทบไปถึงงานสถาปัตยกรรมอันเนี้ยเดี๋ยวต้อง <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปคุยกันอีกรอบ แต่เอาเป็นว่าถ้ารับประกันโครงสร้างก็คือแย่ที่สุดก็บ้านพังเลยเนะถล่มลงมาเลยบ้านวิบัตินะครับ อย่างที่สองก็คือบ้านทรุดละกัน ผมว่าก็น่าจะเป็น ไอเดียสองไอเดียที่ เห็นชัดๆอะว่าถ้ารับประกันโครงสร้างบ้านก็คือหรืออาคารก็ต้องก็ต้องมีสองตัวนี้นะครับผมหรือว่าใครใครที่เคยเห็นโครงการไหนเอาระยะรับประกันโครงสร้างไปถึงสามสิบปีสี่สิบปีนี่บอกได้นะครับเดี๋ยวผมก็โฆษณาให้ฟรีเลย เอ่ออันนี้ก็เป็นเรื่องของโครงสร้างนะก็ประมาณนี้ห้าปีเยอะสุดละนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมกับงานระบบก็จะแยกออกมาเป็นแบบนี้กลับไปนิดนึงนะถ้าเป็นการซึมมันจะนานนะครับ ห้าปีมีชัวร์กันซึมก็ก็นานเหมือนกันคราวนี้มาเรื่องสถาปัตยกรรมกับงานระบบสถาปัตยกรรมกับงานระบบเนี่ยผมแยกออกมาเป็นเอ่อเอกชนกับรัฐบาลเนาะ ถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ย จะถูกกำกับ อยู่ภายใต้ระเบียบพัสดุนะครับก็คือ ยังไงก็ต้องรับประกัน ไม่น้อยกว่าสองปีนะครับยังไงก็ต้องรับประกันไม่น้อยกว่าสองปีส่วนเอกชนผมแยกแบบนี้ เป็นงานบ้านงานบ้านก็คือที่อยู่อาศัย residential นะครับแล้วก็เป็นงานอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นงานร้านร้านอาหารร้านกาแฟ อะไรต่างๆแบบนี้ก็จะเป็นในเชิงพาณิชย์ละเป็นเชิง commercial งานบ้านที่เห็นเนี่ยรับประกันกันโดยทั่วๆไปในท้องตลาด ก็ประมาณหนึ่งปี งานบ้านเนี่ยที่ผมเห็นนะครับอย่างมากก็สองปีแล้วก็งานร้านอาหารนะครับก็ประมาณปีหนึ่งเหมือนกันเนาะอันนี้ย้ำอีกครั้งนะเราแต่คุยนะ เราแต่คุยก็ประมาณปีหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เห็นบางที่ก็มีหกเดือนบ้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็ คือมันต้องดูโฟลว์ของร้านด้วยอะถ้ามันเป็นร้านกาแฟหรือเป็นร้านอาหารที่แบบคนมันเยอะอยู่แล้วเป็นเชนแล้วแบบมันอัดแน่นๆแน่นๆอะไรอย่างเงี้ย บางทีการต่อรองเรื่องพวกนี้มันก็ โหถ้ารับประกันสองปีนี่แย่เลยนะครับ มันก็ร้านมันช้ำอ่ะเพราะว่าตัว rollover มันเยอะนะครับก็ ไปจบที่การคุยกันถ้าจะให้สองปีก็อาจจะเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ว่ากันไป เนาะหรือน้อยที่สุดที่ผมเจอร้านอาหารก็สามเดือนนะครับก็สามเดือนแต่ผมว่าจริงๆหกเดือนหรือปีนึงเนี่ยกำลังดีนะครับสามเดือนสั้นไปนะสามเดือนสั้นไปต่อมาแล้ว เงินประกัน ของการที่จะให้ผู้ว่าจ้างจะต้องเหมือนกับเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็ให้ผู้รับจ้างมาซ่อมเนี่ยเอาไว้เป็นตัวประกันพูดได้ง่ายมันเป็นยังไงปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นงานราชการนะครับประกันสองปีเนาะตัวนี้เขาเรียก retention นะครับหรือว่าเงินประกันผลงานนะครับใช้แบงก์การันตียื่นก็ได้ เขาเรียกเงินประกันผลงานมันจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ล้านละ ห้าหมื่น นะครับสิบล้านก็ ห้าแสน แบบนี้นะครับเขาจะคืนที่สองปี คือถ้าเป็นเงินสดนี่ผมเคยนะแม่งหนักมากนะครับแล้วถ้ามันเป็นเงินที่เป็นมีดอกเบี้ยอยู่ในตัวมันอยู่อย่างเงี้ย เผลอๆถ้าลืมคิดค่าใช้จ่ายพวกนี้ไปนี่มันเสียไปได้ง่ายๆเลยนะครับ ห้าแสนฝากเอาไว้อย่างเงี้ยสองปีแล้วค่อยค่อยมาเอากลับไปเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นระยะเวลานานๆอย่างเงี้ยก็แนะนำโดยส่วนมาก ก็จะใช้ตัวแบงก์การันตีนะครับ เอ่อเขาเรียก แอล จี นะ Letter of Guarantee ก็บอกแบงค์นะครับก็บอกแบงค์ว่าเอ่อจะออกแบงค์ค้ำประกันผลงานเขาก็จะมีประกันซอง นะครับเอ่อประกันสัญญาประกันผลงานก็ตัวนี้ก็เป็นประกันผลงานสองปีแต่ในกรณีที่เป็นงานเอกชนนะครับ retention เนี่ยสมมุติที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับแล้วแต่ตกลงนะอาจจะสิบหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะมากๆแล้วนะครับ ก็ จะหักได้สองแบบแบบแรกคือสมมุติว่ามีสี่งวด เนาะเขาก็จะหักงวดละ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกงวด สี่ครั้งเนาะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เก็บเอาไว้ เก็บเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยคุย หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ มีสี่งวดเหมือนกันงวดหนึ่งไม่เก็บสองไม่เก็บสามไม่เก็บสี่ไม่เก็บเออสี่เก็บเนอะงวดสุดท้ายก็ไปเก็บที่งวดสุดท้ายงวดเดียว ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับโดยปกติแล้ว retention หรืออีกแบบหนึ่งก็คือไม่เก็บเลยนะครับก็ใช้ใจกันไม่เก็บเลยโดยปกติแล้ว โดยปกติแล้ว retention ที่ผมทำกับช่างของผมเอง ผมไม่เคยหัก ไม่เคยเลยครับไม่เคยหักส่วนมากถ้าผมทำงานกับช่างคนไหน ก็มักจะไว้ใจซึ่งกันและกันเนอะแล้วก็จะทำงานด้วยกันยาวๆนะครับ ก็เลยไม่หัก บางทีมันก็เป็นตัวสกรีนที่ดีอะ ถ้าเขาไม่เข้ามาก็ bye bye เจอกันครั้งสุดท้ายเพราะฉะนั้นช่างของผมก็จะอยู่กับผมแบบ นานนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเปลี่ยนชุดทีมหลักๆเพราะว่าเรื่องแบบนี้แหละเนาะเราก็ไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับแต่ถ้าผมทำกับลูกค้าอ่ะแต่ถ้าผมทำกับลูกค้า ผมจะเสนอให้ลูกค้าแบบนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมขอให้หักที่งวดสุดท้ายแล้วงวดสุดท้ายเนี้ยให้ลูกค้าเก็บเอาไว้สมมุติผมประกันปีนึงนะให้ลูกค้าเก็บเอาไว้สามเดือนแรกก่อนคือร้านมันจะเสียไม่เสียเนี่ย เดือนสองเดือนแรกมันรู้อยู่ละผมให้เก็บไว้ก่อนสามเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับถ้าร้านนึงก็ ห้าหมื่น ให้ลูกค้าเก็บไว้ ห้าหมื่น ก่อนคือให้อุ่นใจอ่ะพูดง่ายๆแต่ ลูกค้าจะ ให้ยาวไปปีหนึ่งเลยก็ไม่ได้เราก็ต้องเอาไปหมุนทำอย่างอื่นนะครับก็ให้เห็นก่อนว่าเฮ้ยร้านมันดูใช้ได้แล้วล่ะไม่มีอะไรเสียแล้วล่ะเราสามเดือนก็คืน ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ผมมาเถอะนะจ๊ะอะไรแบบนี้นะครับแต่เราก็รับประกันเก้าเดือนที่เหลือต่อไป อ่ะแบบนี้ มาในชีวิตจริงมั่ง ส่วนในชีวิตจริงเนี่ยทั้งงานเอกชนงานราชการเนี่ยนะครับ ในวงการเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งคือรับประกันรับประกันจริง แต่จะเข้าไปแก้ให้ สมมติเป็นงานราชการนะ ผู้รับจ้างจะชอบเข้าไปแก้ให้ตอนที่แบบจะหมดระยะประกันน่ะ เข้าไปแก้แบบเพื่อเอาเงินรับประกันคืนมา ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับ ผมอยากให้ ผู้ว่าจ้างหรือผู้รับจ้างแบ่งแบบนี้ดูว่า defect ที่มันเกิดขึ้นดูว่าของเสียหายที่มันเกิดขึ้นในระยะเวลารับประกันเนี่ยเหมือนกับตอนตรวจบ้านเหมือน episode นั้นนะดูว่ามันรุนแรงมากหรือรุนแรงน้อยยกตัวอย่างถ้ามันรุนแรงมากอย่างเช่นน้ำรั่ว น้ำไม่ไหลท่อแตกแบบนี้ต้องรีบเข้าไปซ่อมยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดสิบสองชั่วโมงมันควรจะต้องจบหรืออีกแบบหนึ่งประตูฝืดปิดยากบานตู้เฟอร์นิเจอร์ตกวอลเปเปอร์ขาดเป็นรอยอะไรแบบเนี้ยอันนั้นก็ค่อยว่ากัน ในระยะปีนั้นเราอาจจะจัด ช่างสามเดือนแรกอาจจะเข้าทุกสองอาทิตย์ หรือทุกหนึ่งเดือนต่อมาก็ห่างขึ้นนะครับอาจจะเข้าทุกเดือนหรือทุกเดือนครึ่งหรือสองเดือนแบบนี้ แล้วก็เข้าไปเก็บ defect ที่มันเบาๆพวกเนี้ย ทีเดียวทีเดียวทีเดียวคือผู้ว่าจ้างก็ต้องทราบนะครับเจ้าของบ้านก็ต้องทราบว่า เวลาที่ผู้รับจ้างเข้าไปเก็บ defect ให้แต่ละครั้งเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับอย่างต่ำๆเลยเนี่ยแค่เข้าไปน้ำหยดตามก๊อก ติ๋งติ๋งติ๋งเบาๆแค่เนี้ยเข้าไปทีนึงก็มีพันพันห้าแล้วนะครับหรือว่าเข้าไปแก้บานเฟอร์นิเจอร์บานตู้ตกอันนี้ดีกว่าเบาดีรู้สึกว่ามันมันไม่ได้ซีเรียสจริงๆเนาะ บานตกปิดแล้วแบบ บานเอียงอะไรอย่างเงี้ยล็อกยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แค่เนี้ยมันก็เป็นพันพันห้าแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะรวบรวมรายการพวกนี้นะครับหลายๆรายการแล้วก็ให้เข้า ผู้รับจ้างก็มีหน้าที่ที่จะต้องบอกว่าเฮ้ยเดือนนี้ผมขอเข้าวันนี้นะครับขอรวบรวมรายการ defect ที่มันไม่ร้ายแรงเนี่ยเอาไว้ให้หน่อยแต่ถ้าร้ายแรงนั่นอีกเรื่องนะต้องรีบเข้านะครับร้ายแรงต้องรีบเข้าส่วนตัวผมเองเนี่ยในชีวิตจริงผมถึงจะหมดระยะเวลารับประกันแล้วนะครับผมก็ยังเข้าให้อยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับธรรมชาติขององค์ประกอบต่างๆอ่ะ ในงานนั้นๆด้วยนะครับแต่ส่วนมากเนาะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถึงจะจบสองปีไปแล้วจบปีหนึ่งไปแล้วผมก็ยังเข้าไปบริการให้ลูกค้าอยู่เพราะว่าผมถือว่าตัวนี้เป็นการแสดงน้ำใจนะครับ บางอย่างเนี่ยเรารู้รหัสสีโค้ดสีโค้ดลามิเนตรู้สเปควัสดุต่างๆเนี่ย ถ้าเราไปแก้ของเขาว่าจบงานง่ายแล้วเขากลับมา ทำงานต่อได้ง่ายนะครับคิดดูนะถ้าเขาต้องไปหาช่างใหม่ แล้วก็เอามาแก้งานเราอีกอย่างเงี้ยเขาก็เหนื่อยมากๆนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกผมก็จะขอว่าเฮ้ยรวมรวมมาเป็นก้อนๆได้ไหมสักสี่รายการเจ็ดรายการแล้วก็เข้าไปทีเดียว เนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็หลังจากลูกค้าเขาก็รู้นะครับพอเข้าไปแก้บ่อยๆเขาก็จะเกรงใจแล้วล่ะแล้วก็ ถ้าเขาจะ ออกค่าใช้จ่ายอะไรก็ ก็ว่ากันไปตามตามเนื้อผ้าแต่ถ้าเขาไม่ออกค่าใช้จ่ายหลายๆครั้งเข้าเราอาจจะต้องต้องพูดนะครับซึ่งของผมเองก็ก็ก็ดูอย่างที่บอกก็ต้องดูองค์ประกอบต่างๆก่อนแต่ก็เข้าไปทำให้มันมีประเด็นที่ตลกตลกอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องเรื่องไฟ หลอดไฟเดี๋ยวนี้แม่งเคลมกันว่าเปิดได้นาน สองหมื่น ชั่วโมง ผมถามจริงๆเคยหารกันไหม สองหมื่น ชั่วโมงเนี่ย ผมหารมาละ มันตกสองปีกว่าเลยนะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบไม่ปิดเลยอ่ะสองปีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอย่างเป็นของอย่างหนึ่งแล้วอะที่ไม่ว่าจะขาดตอนไหนนี่น่าจะอยู่ใน cover ของตัวรับประกันของผู้รับจ้างนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องหลอดไฟนี่ผมแนะนำเนาะอย่างไปทำหัวหินสมมุตินะผมไม่เคยสมมุติไปทำหัวหินแล้วหลอดไฟขาดหลอดหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วเขาแบบไม่รู้สเปคอย่างเงี้ยสมมติเป็น เอ็ม อาร์ สิบหกอย่างเงี้ยมันเป็นเข็มคู่มันหายากนะครับหรือว่าสีอาจจะไม่เหมือนหรือว่าความเข้มแสงอาจจะไม่เหมือน หลอดไฟถ้าไปทำไกลๆเนี่ยถ้าเราเป็นผู้รับเหมานะครับเราก็ซื้อให้เขาไปเป็นกล่องๆแล้วก็เอาไปฝากเขาไว้นะครับถ้าเขาพอที่จะเปลี่ยนเองได้ก็รบกวนให้เขาเปลี่ยนเองเพราะมันขาดบ่อยเนาะแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็เก็บใส่กล่องให้เราเราก็เอาไปเคลมบริษัทได้เพราะมันยังไม่ครบ สองหมื่น ชั่วโมงถูกปะ ก็ก็แฟร์นะครับก็เอาแบบนั้น สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับโครงสร้างก็ประมาณห้าปีนะครับเรื่องสุดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใครเจอเยอะกว่านี้บอกบอกได้เลยนะครับถ้าเจอ ยี่สิบสามสิบ ปีบอกเลยนะเดี๋ยวผมจะโฆษณาให้หน้าเพจฟรีๆเลย เอ่อราชการนะครับสองปี ราชการสองปีนะครับ ไอโครงสร้างห้าปีนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าพังแล้วไม่มีใครรับผิดชอบนะเขาก็จะต้องไปสืบกันว่ามันพังจากอะไรอะไรอย่างนี้อีกนะครับโอ้ยเรื่องเรื่องยาวอ่ะผมไม่รู้ว่าว่าตามหลักวิชาชีพวิศวกรหรือสถาปัตยกรรมควบคุมเขามันเป็นอาญาหรือเป็นแพ่งหรือว่ามันผมไม่รู้อ่ะมันเหมือนโซนสีเทาๆนิดนึงด้วยตัวเนี้ยมันไม่มีใครแบบ บอกอย่างแพร่หลายและชัดเจนนะครับว่าสรุปกูสร้างบ้านสร้างอาคารเนี่ย โครงสร้างแม่งกี่ปีพังกูถึงไม่ต้องรับผิดวะนึกออกป่ะบางอาคารแม่งร้อยปีอ่ะอ้าวแล้วเก้าสิบเก้าปีได้ไหมอ้าวหรือห้าสิบปีหรือสี่สิบเก้าปีได้ไหมอย่างเงี้ยมันไม่มีใครบอกนะครับก็ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับว่ามันมันเป็นโซนเทาๆอยู่ สำหรับผมนะมันเป็นโซนเทาๆอยู่นะครับ อย่างน้อยที่สุดมันก็ไม่แพร่หลายเว้ย แล้วก็เอกชนนะครับราชการสองปีถ้าเป็นเอกชนก็บ้านก็หนึ่งปีนะครับอาจจะมีสองปีบ้างเนาะแล้วก็ร้านก็ประมาณสามเดือนหกเดือนนะครับไปถึงหนึ่งปีหรือสองปีเราเราจะคุยเลยนะครับแต่ก็จะลดลดหลั่นกันแบบนี้เนาะ retention หักเฉลี่ย แต่ละงวดก็ได้นะครับหรือว่าจะ หักงวดท้ายทีเดียวเลยก็ได้ แต่ ควรคืนผู้รับจ้างให้ไวที่สุดนะครับผมว่าเดือนหนึ่งก็ได้นะ สามเดือนสำหรับแบบที่ผมใช้มันก็นานสำหรับผู้รับจ้างเกินไปนะครับก็อาจจะเดือนเดียวเนาะพังไม่พังก็รู้ละหรือสองเดือนก็กลางๆนะครับ แล้วก็สุดท้าย ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงถึงจะหมดระยะรับประกันไปแล้ว ก็ตามไปซ่อมมาให้เจ้าของบ้านเขานะครับ ตัวนี้เป็นการแสดงน้ำใจนะครับ เขาจะ repeat order จะซื้อซ้ำเราไหมเนี่ย มันอยู่ที่เรื่องนี้ด้วยนะครับ ส่วนเจ้าของท่านเจ้าของบ้านเองผมก็ฝากนิดนึงแล้วกันว่ารวบรวม ตัวรายการ defect ต่างๆ แล้วก็ส่งทีเดียวเนาะเดือนละครั้ง สอง เดือนครั้งแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันแรงๆก็บอกแล้วก็ต้องรีบเข้านะผู้รับจ้าง ก็จะได้อยู่ร่วมกันทุกฝ่ายมีความสุขนะครับผม มีความสุขกับงานก่อสร้างครับผม แล้วพบกัน